สวัสดีครับ พาทุกท่าน เที่ยวชมสวนบัวแม่เจริญครับ มีโอกาสผ่านมาวัดหลวงพ่อโสธรครั้งใด มาเที่ยวฉะเชิงเทราครั้งใด อย่าลืมแวะเที่ยวชมบัวนะครับ ออกดอกทุกวันเลยครับ บัวที่นี่ส่วนใหญ่เป็นบัวแชมป์โลกทั้งนั้นเลยครับ เป็นบัวประกวดครับ ครับ เราพบกันนะครับ สวัสดีครับ